ชิงร้อย ชิงล้าน ชิงร้อย ชิงร้อย
สวัสดีค่ะ
ชิงร้อยชิงล้าน Sunshine Day วันอาทิตย์อย่างนี้นะครับทางช่อง 3 นะครับก็โอ้โหสนุกสนานมีความสุขนะพักผ่อนทั้งครอบครัว
บ่ายๆอย่างนี้ ค่ะ ได้ดูกันของจริงเลย
มาผู้ร่วมรายการเรา3ท่านก็รอพร้อมอยู่แล้วครับ
รออยู่แล้วแหมคนนี้นางเอกสาวสวยตลอดกาลน้องกบพิมลรัตน์ค่ะ และต่อไปนี้นะท่านนี้แหมเป็นผู้จัดการการประกวดซึ่งกำลังจะเริ่มแล้ว Miss Thailand World ปี 2012 คุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวได้ดูกันนะคะ
โอ้โหนำสาวๆสวยๆมา
และสำหรับคนนี้โกอินเตอร์ไปแล้วน้องซาร่านลินทาราโฮเลอร์วงไอมี่ค่ะ
สุดท้ายโอ้
กลับมาหายไปนานไปอยู่เมืองจีน
เอาละอยู่กับเราตลอดโปรแกรมเลยเรื่องราวละคร
ค่ะ
จะจัดในเรื่องราวของผู้กล้า Gladiator
โอ้โหชอบดูมากเลย
เขาต่อสู้อย่างเต็มที่แต่ Gladiator แบบประเภทสามช่าไม่รู้กล้ามันจะอยู่ส่วนไหนนะ
ตัวใหญ่ โอ้จริงๆก็ต้องกล้าเป็นมัดเลยนะ
แล้วจะหลบไปอยู่ข้างไหนคือตรงไหนก็ไม่รู้มันเป็นเรื่องราวของนักรบของผู้กล้าที่เกิดขึ้นที่โรมันสู้กันอย่างโอ้โห
โอ้เราจะทำอย่างนั้นหรือ
จัดให้เต็มที่เลยพร้อม
โอ้ดีมากเลยละครสามช่าของเราสนับสนุนโดย Sunsilk Co Creation ค่ะ
เสนอนะครับสามช่า Gladiator นักรบผู้กล้าพาเราโรมัน
คริสตศักราช 106 จักรวรรดิโรมันอันยิ่งใหญ่ออกล่าอาณานิคมไปทั่วแคว้น มีเมืองขึ้นมากมาย ที่แลกมาด้วยเลือดของนักสู้ชาวโรมัน และโคลอสเซียม คือสถานที่แห่งการถือกำเนิดของเหล่านักรบผู้กล้าในตำนาน
พอแล้ว อยากหัวขาดหรือไง ประคองดีๆ ประคองดีๆ
ตัวเงินตัวทองด้วย
ไม่เลิกอีกแล้วเนี่ยเฮ้ย พวกเจ้ายิ้มอะไรกันฮะ ไม่รู้เลยว่าข้าเป็นใครทุกอาณาจักรเป็นของข้าหมด ถูกไหม
ถูก ถามเหมือนให้ตอบเลย
ไม่มีแผ่นดินไหนที่จะหลบเลี่ยงหนีข้าได้ ถูกไหม
ถูกอีกแหละ
ข้าซีซ่ามาคัด เอาเองหายไปไหนวะเนี่ย
อยู่นี่
ทัพที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดเนี่ย มีกี่คน ขุนม้าเท่าไหร่
3,000 กว่าตัวครับ
ขุนดาบ
70,000 คน
ขุนหอกอ่ะ
ขุนหอก เหลือประมาณ7 คน
ขุนดาบ
70,000
ขุนหอก
7 คน
ขุนม้า
300 เอ้ย 3,000 ท่านอย่าถามให้ข้าวกวนไปมาเลย
ข้าจะทบทวนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะยกทัพไปขุนม้า
3,000
ขุนดาบ
70,000
ขุนหอก
7 คน
ขุนหาร
อำเภอแล้ว ดีนะที่เคยไป
นักรบมีกี่คนที่มาประลองวันนี้
วันนี้มี2 คนรอบชิงครับโรเบิร์ตทิ้งน้องน้อย แบคทีเรียแบคโตบาซิลัส
เฮ้ย ช่วยบอกฉันทีว่าตอนนี้ฉันส่องกระจกหรือเปล่าวะ อุตส่าห์หนีหน้ามาขนาดนี้มันตามหน้าไม่ พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วท่านเชิญขึ้นบัลลังก์
ไม่ทางนี้เฮ้ย ที่นี่
งงมากเลย
สังเกตไอ้นี่สิ สังเกตนี่
ห้ามถอดหมวกเลยนะ ถอดปุ๊บเหมือนเลย
เนี่ยสังเกตตรงนี้อย่าไปสังเกตเขาควาย เอาละ
ครับ
สู้กันอย่างเลือดนักรบ ไอ้ข้างบนเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
มันอยู่ไกลกลัวท่านมองไม่เห็น
อ๋ออยู่ใกล้ๆ
ใช่เอาแบบเลือดซิบเข้าตาเลยท่าน
พร้อม
พร้อม
เลย เอามาสบายดีเหรอ เจ้าเก่งมากถ้าเจ้าอยู่กับข้าเนี่ย ตำแหน่งที่เจ้าอยากได้เนี่ยตัวบาซิลัสเจ้าอยากเป็นอะไร
กษัตริย์
ไอ้นี่ไปเดี๋ยวจะเป็นจักรพรรดิซะแล้ว
ไอ้นี่มันบอกเมื่อกี้มันมาส่งซิก
ไอ้นี่แบบกินมันส่งซิก ไอ้นี่มัน ส่งซิกเดี๋ยวให้เจ้าอยู่กับข้าเจ้าอยากเป็นอะไรนี่เขาเป็นองครักษ์แล้ว
โอ้นครนายกเอาก็เอา นี่เอาก็เอาดิ
เจ้าต้องเจอขุนพลของข้าสักคนหนึ่ง คนนี้ถือว่าเป็นสุดยอด แม็กซิมัส
ข้ามาขอคารวะ กษัตริย์ซีซ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมันใส่ เผลอไม่ได้
ที่หลังอยู่ห่างกันไป วันนี้เจ้าได้เจอคู่ปรับที่น่ากลัวแน่แม็กซิมัสมันคือโตบาซิลัส
ข้าจำหน้ามันได้ หน้ามันเหลี่ยมๆหักๆไอ้โตบาซิลัสที่มาจากลอสแอนเจลิส หน้ามันเป็นอย่างนี้เลย
จัดการมันให้ได้
เข้าใจพระเจ้าค่ะ ขอฝากหมูไว้ด้วย
ได้เลยครับ เจอคู่แข่งที่เจ้าจะต้องสยบให้เขาแล้วล่ะ
ข้าไม่ยอมสยบ
ข้าพร้อมแล้ว
คนละคนทางโน้น ทางโน้น
ทางนี้
บอยใส่หมวกไม่ใส่
ไอ้บ้าบ้าบ้าอะไร จะบ้าใจแล้วลูก เฮ้ย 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 คนละอย่างกันแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ค่าตัว700ถึงทีอีก เมื่อกี้เขาพูดว่าไงนะ
เขาบอกว่าค่าตัว700ถีบไม่ดีเลยบอก
ไอ้หมาเนี่ยผมตีได้เลย
แม่นี่บอกอะไรผมฟังแค่เสือเลย
เชียงมาได้เลย
แมน
มาแต่ยาสูบน่ะ
แมนถูกต้องเลย
ถือลงลาบไม่เฮ็ด
แมนแมนแมน
เป็นเด็กลงน้ำไม่เฮ็ด
เจ้าแพ้แล้วดาบนี้ควรเป็นของ แม็กซิมัส พุทธาเจสังพุทธังทุกทองทุกทายะ หา หาสัมภาทุพทุกคูทุกทันประชันชนะทุกหลอดทุกเถาทุกกอทุเตพวกเจ้าพวกตังตั้งว้า เอาไป เจ้ามาหาข้าใกล้ๆสิ อีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย เราจะยกทัพไปที่ตุรกี ลูกของข้า พระโอรสองค์เดียวของข้า มันช่างไม่เอาไหน มัวแต่ไปเที่ยว เรื่องชงเรื่องรบ มันก็ไม่เอาอะไรสักอย่าง
อ้าวก็บอกเดินตามข้ามานี่
เดี๋ยว หมายความว่าให้เองอยู่ตรงไหนก็ได้เดี๋ยวข้าจะดักเดินไปหาเอง
โอ้
โกงเป็นพระเอกมาได้ไงวะ ไอ้มือปราบปัญญาอ่อน ไม่ใช่พูดก่อนแล้วเนี่ย นี่ดูประจำปะเนี่ยเป็นแฟนนะเนี่ยดูจำเลย
ขอบคุณมากครับ
ลืมไปตอนนี้ เอาละ เมื่อกี้ข้าพูดถึงพระโอรสของข้า
ไม่ใช่ไม่ จะยกทัพไปอยู่แล้ว
เอาละผมพูดถึงไปด้วยใช่ เล่นเองเลยมา
อาไปตุรกีแล้วอย่างนี้จะไปตุรกีแล้ว
ข้าจะพาเจ้า
ตีตุรกี
ตีตุรกีแม็กซิมัสแต่ข้ามานึกน้อยใจ กับสายเลือดโอรสของข้า คนที่จะสืบทายาทสืบบัลลังก์แต่กลับไม่เอาไหน ชื่อลูกข้าข้ายังไม่อยากจำมันเลย